ริวจังเขียนตัว R ก่อน R R เขียนสวยๆนะลูกนะ
สวยไหม
สวยสวยเอาตัว O ตัว O ตัว O เอาต่อไปเขียนตัว O
สวยไหม
สวยตัว L ตัว L L L
อ่ะ
ไม่เอา L ตัวใหญ่เอา L ตัวใหญ่ไม่เอา L ตัว L L เขียนสวยๆเออโอเคเอา M M M
เอ็มตัวใหญ่หรือเอ็มตัวเล็ก
เอา M ตัวใหญ่
อ้าว
เอ้ย M ตัวเล็ก M M ตัวเล็ก M ตัวเล็ก M โอ้โหสวยมาก U U U
เล็กก็เล็กจริง
U
อยู่อยู่ตัวเล็กหรือตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่เอา V V
วี
V ตัวเล็ก V ตัวเล็ก V V ไม่ใช่ T
วี
ลบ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 เขียน V V V van V for van V V V เร็ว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 ทำเวลาหน่อยลูกอ่าโอเคเอาตัวเอ่ออะไรอีกอะ
วี
B
บี
A A A
เอตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ A ตัวใหญ่เอาตัว T
ชี
T for train
เธอเธอ
เถอะเถอะเออนั่นแหละ <laughs> เอาตัว C เคอะเคอะ cat cat หนูอะ
เคเค
เออ
คัท
เอออะไรสักตัวหนึ่งนั่นแหละลูก C
แคท
โอเค E คราวนี้ E
อี
เออขีดมาตรงๆแล้วก็ขีดสามเส้นนะลูกขีดตรงๆแล้วก็ขีดสามเส้น
อี
โอ้โหเส้นที่สามมันต้องมาอยู่ข้างล่างสุดลูกมันต้องขีดข้างบนสุดตรงกลางแล้วก็ข้างล่าง
ลบ
อ่ะลบลบ
ลบ
อ่ะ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 เขียน E สวยๆลูกขีดเส้นลงมาตรงๆก่อนอ่าแล้วก็ขีดขวางข้างบนอ่าขวางตรงกลางตรงกลางเลยลูกตรงกลางตรงกลาง
นี่เหรอ
ไม่ให้ลงมาตรงกลางสิลูกกลางเออขีดแล้วล่างสุดเลยเออตรงนี้ถูกต้องนี่เล็ก E เอาตัวตัวอะไรดีอ่ะเนี่ย N
เอ็ม
N
เอ็ม
N ขึ้นไป เยี่ยม เอาตัว D dog
ดีล็อกถูกนะ
เออ โอเค เอาตัว เอ่อ H
S
H
S
H
H
H hot
for head.
อ่า hen โอเค เอาตัว ตัวอะไรอีกดีอะ F F
F F
F อ่ะขีดมาตรงๆลูกขีดมาตรงๆ F ขีดมาตรงๆ อ่ะแล้วแถวบนขีด ขีด เอ่อแถวกลางขีด พอ นี่ F ง่ายนะ เอาตัว
E
E ไปแล้วลูก เอาตัวอะไรอีกอ่ะ เอาตัว Y Y Y ยังไม่เขียน Y เลย
Y อย่างนี้
ไหนไม่ดูดิ เออ แล้วก็เอาตัว ตัวอะไรอีกนะ Z
อ้าวว้าว
Z ขีดนอนๆก่อน ขีดไปนอนๆ แล้วก็สไลเดอร์ลงมา สไลเดอร์ลงมาลูก เออ แล้วก็นอนๆอีก เออ ใช่ไหมเออ นี่ Z เอาตัวอะไรอีกอะ
C.
C ไปยังอ่ะ ไปแล้ว